คนมาแล้วมาแล้ว นายพรานเขาเปิดเด้ โอ้
โอเค
นายพรานสับเนาะพี่น้องเออตัวนี้
นายพรานซับ
สับเนาะ แนวกล้องแนวกล้องทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ใกล้บ้านแล้วนี่
นี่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  ได้ประมาณอยู่สามสิบโลพี่น้องบ่ใหญ่ปานใดเออ
นี่ประจำตระกูลนะฮะ เขาว่ามื้อนี้ต้องได้ปาดเขาว่าถือเลย
ตัวนี้ก็ ทีมงานเฮาโอเคหลายพี่น้องโอ้มื้อนี้ โอ้ถ้าบ่นี่ได้สองโตพี่น้อง
แกไปเฮียง
แต่ว่าปืนเฮามัน
ผิดพลาดอย่างหนึ่งเนาะนิดหนึ่ง
ลั่นก็เนาะผิดพลาดโอ้เสียดายเด้
มันกัดคอง
หมูสามโตสี่โตเนาะพี่น้องเอ้ย
ลุ่มบนเดียว
ลุ่มบนเดียวโอ้ยเกือบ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 ได้สองสามโตพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอนมันนอน
มามามาทุกคน
ใช่
มาแล้ว
บอนพุ่มนั่นนี่พุ่มกกอันนี้
ทีมงานเฮา
มันส้นพุ่ม มันลี่
ตัวแม่เนาะเพราะ
เฮาเราก็ได้จิตัวน้อยไปน้ำมันวะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
พอเหี่ยวว่ามีมี
มันบ่แม่นแม่ มีลูก
มันมีตัวแม่หน่อย
ไปน้ำมันมันกระปบซุ่มน้อยกระปบน้ำกันนั่นแหล้ว
มีตัวแม่ใหญ่มันยังบ่บ่
นี่คือนายพรานยิ่งเนาะพี่น้อง
มันตัวมันออกมันมันเฮายิงก่อนแล้วมันกลับคืนมันออกทางนั้นเออ
เออตัวแม่ออกก็ทันห่อ
โอ้
มันออกบ่ทันฮอด
บอกกันนั่งบอกกันโดด ผู้ผู้เดียว
มันบ่ทันลึงเด้
เออมันทันลึงมันลึงมันเบิ่ง
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ก็ก็มาดำกำลัง
นายพรานเฮา
น้ำห้อยกำลังเจอห้อยโอ้
แสดงว่าควันเข้ากันเนาะ
ฟันเข้ากันแล้วมื้อนี้เอ้ย
เอาตามหลัง
นายพรานไม้มานำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
โอ้มานมานมานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
ไปกินซอยจุกคักมื้อนี้ซอยจุหมูนี่
เกี่ยวตับ
อ้าว
บ่อย่านับ
อ่าบ่าไม้นี่ได้ท่าเลือดท่าย่างเลยพี่น้อง
เบิ่ง
เอาแต่หมูผ่านลายเอาหมูนำเด้อ
พาปืนเข้าก่อน
อ่าโศกให้
นี่เด้อ
ปืนเฮากำลังบ่ได้กินโอ้กินแต่กระจอนห่า
มันได้แต่ไร แต่นา
มื้อแรกจะกระทาที่ใส่มือหั่น
เจ้าก็พันเม่นเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ้าวโชคมันโชคมัน
อ๋อมาแล้ว
ว่าเม่นบ่ตายท่าเบิ่งหั่น
กินอีกเบิ่ง
สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ทีมงานเฮา กลับบ้าน ถือว่าโศกมัน เวลาประมาณ สิบสองโมงพี่น้อง มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง หมูป่า หมูป่าสามสี่โต เพิ่นได้ยิงตัวหนึ่งพี่น้อง ถือว่านายพรานใหญ่เฮา ที่ถือว่าชี้มือสุดยอดเลยนายพรานใหญ่เฮา พี่น้อง กับทีมงานเฮา วันนี้ก็ กลับบ้านแล้วพี่น้อง ทีมงานเฮาถ่ายอยู่เพิ่นเนาะพี่น้อง แบกหมูป่าพี่น้อง โอ้ย ว่าคักหลายมันนี่เนาะ
เออ
อ่า
เปลี่ยนเลย
อ๋อขอใจมาปืนเฮา
ทีมงานสายละเฮา
มาสิยิง
แบกคือเก่าพี่น้องผ่านไม้เฮา
คุณลูกซ่อนยิงบ่เว้ย
คักคักคัก โอ้
บ่ลูกซ่อนเอาออก
ทำเต็ม มาพี่น้องมาอันพี่น้องเอ้ย
โอ้
ห้ามคือเก่าพี่น้อง
อัดบักแห้งเลยที่ยิง
ถ้าบ่เฮาได้ซองโต้พี่น้อง
อุ้ยกินข้าวเลือดขนาดเลยพี่น้อง
นักยูทูบเบอร์เอาเอา
อากาศเจ้าออกจมูก
ฝากติดตาม ช่อง YouTube ในเด้อพี่น้องเอ้ย
พลานไม้พลานไม้นะพี่น้อง
กำลังสร้างใหม่ สัตว์เด็ด
ไม่ได้ก็คงเฮาแล้วมื้อนี้นี่ เบิ่งเอาเด้อไม้เด้อ
เออวันหน้าก็สปาดเอาตัวใหญ่กูเด้ตัวน้อยจะปลาซะ
อืม
จับให้มันเหี่ยว
ตัวใหญ่กูสิปลาตัวน้อยจะปลาเด้อ
หมูดังทานเลยเด้เว้ย
ได้เด้อเว้ย สามสี่สามสิบปลายลูกนี่ได้เด้
นี่ดิ
ซ้ำหมูตัวใจยิงกันเนาะ
สามไปห้าสี่สิบนะเพราะว่า
อืม
ตัวมือว่าตัวผู้จะโทรเขาไปเอาเขาจะพูดกัน
อืมบ่ตัวนี้หักตัวแม่มันจ้อย
มันนี่มันเต็มเลยตัวมันเดือนสิบเอ็ดสิบสองจ้อยมันถือมันนี่นะ
มันนี่ตุ้ยมันนี่ตุ้ย
บ่มีมันก็มีมันแห้งคัก
อืม
แต่หมูเสียกำไรพุ่นเลย
นั่นมัน
ได้น้ำมันจะมาก
โอ
ห้มอมันต้นนะหมอมีมันต้นมันกินเนี่ยนะ
คอจนขาดเว้ย
โต ทายืนเลยบ่
เทิงบ่อยู่ลุ่มบ่
ซอยจุพี่น้อง
อยู่ถึงอยู่
เอามาอยู่นี่แล้วนะ
อยู่ห่าง
ปั้นกันโหลด
มามา
ยืนแล้วสิบ้านนี่ยัง
เหลือนะ ตอนสองตอนนี่มา
ก่อนนี้กินข้าวหมดแล้วเพื่อตื่มห้ำตัวเอง
ผมมุก แกมเลย
มันลิ้นขี้มัน
มันจะกินว่าเขาเหรอ
เออ
อืม
เออโอ้มันฉลาด
คนละพัก
นึกเบิ่งมาเด้อ
ลงคลิปเลย
ใครมา
อืมครับเออ
แจวไทยเลยบอกนี่
มันเถอะอ่ะ
แซ่บๆพี่น้อง
พักมา
เบียร์คมไปไหนเนาะ
เอาแก้วจ้ะ
เอาตูดไปฮันตี้
เอาไว้เขา
เออปิดก่อน
ถึงนะ
เอา
อ้าว
ใส่ละเจ้าไปใส่ละมันกินได้บ่
คุณได้ซีนตัวนั้นดิ
จ้าละ
แก้วก่อน
อืม
อืม อ้าว
ในกระปุกสั่งตก
อย่างบ่แล้ว
ทักได้เลยนี่ปี หลังก่อน เออตัวนั้นครับ คือเบิร์นคอลินเท
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
แต่ฮะไพ่
ปลาครับ มันบอกคือผัก คือเบิ่นมันลืม
แซ่บบ่
บอกว่า
มาพา
เป็นไง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ จูจูพี่น้อง โอ้ขาวเบิด เรียบร้อยพี่น้อง ทีมงานสายละฮะ
ผมก็ดีกับเบิดใจ
บีบ่ตึง
อืม
ยังไม่ได้กินหนัง
คมเลย